อยากรู้ว่าคลิปต่อไปมาเมื่อไหร่ใช่ไหมล่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งข้างๆด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนทุกครั้งที่คลิปต่อไปลงนะครับผม แล้วกูจะเปลี่ยนเสียงทำไมเนี่ย
มา ฮัลโหลนะฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่ CK2 คลิปที่ สิบเก้า แล้ว คราวที่แล้วเราค้างไว้ เอ่อ คือมี Queen Queen เบต้าใช่ เราจะแต่งงานกับ Queen เบต้าเพราะเมียเราตายนะฮะ เมียของ King อินุตาย เราก็เลยจะแต่งงานกับ Queen เบต้าซึ่ง Queen เบต้าผัวตายนะครับ Queen เบต้ามีทรัพย์สินก็คือเคลมของสวีเดนแล้วก็เดนมาร์ก ของเรามีทรัพย์สินก็คือเป็น King ของเอสโตเนียแล้วก็ซัวมินะฮะแล้วเราจะมาเป็นทองแผ่นเดียวกันนะครับ เพื่อหวังเคลมของสี่ดินแดนก็คือซัวมิ เอสโตเนีย สวีเดน เดนมาร์ก โอเค หวังว่าเราจะได้เคลมนั้นครับ แต่งงานเลยฮะ เรียบร้อยนะครับ เป็นทองแผ่นเดียวกันเรียบร้อยแล้ว และพอเรามีเคลมนะครับ เราก็จะยึดดินแดนของสวีเดน เดนมาร์กได้นะ จะเข้าใกล้การเป็นอ่า Empire of Scandinavia ไปอีกขั้นหนึ่งนะ โอเคนะฮะ หลังจากนี้ผมก็เล็งที่จะไปตบประเทศเล็กนะครับ ด้านบนนะครับ ชื่อว่าแซบมี่แซบมี่นั่นนะฮะ ทีนี้เราก็รอเคลมแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ระหว่างนี้ก็คอยปั๊มทหารไปด้วยนะครับ ตอนนี้มีทหารอยู่ทั้งหมดประมาณ ห้าพัน คน แต่ตอนที่ได้เคลมแล้วน่าจะมีมากกว่านั้นอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ โอเค เรา warp มาตรงนี้เลยนะฮะ อ่า เราได้เคลมแล้วครับแซบมี่นะฮะ ทีนี้ใครที่จะถามว่าเออได้เคลมได้ยังไงมันมายังไงอะไรอย่างนี้ ผมทำให้ดูผมเคยทำให้ดูมาหลายหลายรอบแล้วนะในคลิปเก่านะครับ ไปย้อนดูได้นะครับ สมมุติถ้าเกิดว่าใครยังไม่เคยดูนะฮะ มีทั้งการแต่งงานเคลม มีทั้งการเอาเอ่อเอา chancellor ไปเคลมหรือว่าอะไร แต่ในกรณีนี้ผมเอา chancellor ไปเคลมนะครับ มันถึงได้นานจนต้อง warp ตัดมานะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ตอนนี้ได้เคลมแล้วนะครับแซบมี่มีทหารอยู่ทั้งหมด เก้าร้อยแปดสิบ คนเท่านั้นเองนะฮะ ถือว่าสบายๆสำหรับเราเลย แล้วก็มีเงิน ห้าร้อยแปด เท่านั้นเอง เอ่อ เงินก็เยอะอยู่ใช้ได้นะ แต่ว่าสู้เราไม่ได้หรอกนะ เอาแหละ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวผมจะเตรียมประกาศสงครามกับเขาแล้วนะฮะ เคลมมีทุกอย่างมี declare war กันเถอะ อ่า ไม่ยอมนะ จะให้มาดีๆไม่ยอม งั้นก็ต้อง declare war ครับ มา ก่อนอื่นเลยเนี่ยนะฮะ เราจะต้องยกทหารของเราออกมาก่อนนะฮะ มีประมาณ ห้าพัน เศษๆนะฮะ แล้วเราก็จะบุกยึดเมืองเขาเลยนะฮะ โอเค แล้วเขาก็ยกกำลังออกมาต่อต้านเรานะครับ เก้าร้อยแปดสิบ คนอันน่าเศร้านั้นนะฮะ <laughs> โอเคนะฮะ จริงๆเป็นผมผมคงใช้วิธีอื่นใดๆที่ไม่ใช้กำลังสู้นะ เพราะว่ามันต่างกันเยอะนะ ถ้าผมเป็นเขานะฮะ โอเค นัดรวมกำลังครับ ตรงนี้เลย อ๋อเขาล้อมเมืองเราอยู่ ไม่เป็นไรครับ ค่อยๆค่อยๆไม่ต้องซีเรียส อ่าโอเค แพ้ไปแล้วหนึ่งเมืองนะเมืองเรา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวไปเอาคืนแน่นอน ดักทางไว้ก่อนอ่าสับหลอก สับหลอก สับหลอกใช่ไหมกูก็สับหลอกได้ คิงอินุนะฮะ เรียกได้ว่าตอนนี้แก่หัวงอกคาสนามรบเลยทีเดียวนะ อายุห้าสิบปีแล้วนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุยเขาก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวค่อยมา ยึดบ้านคืน ตอนนี้เขากำลังวิ่งหนีเราอยู่ ทันไหม ไม่ทันนะ คือกองทัพของเราเนี่ยประกอบไปด้วยทหารเกราะหนักเยอะนะครับ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราวิ่งเข้าโซมิ เอ้ย วิ่งเข้าแซปมี่ไปเลยนะฮะ ถ้าเขาจะไม่กันแซปมี่เขาจะหนีก็เรื่องของเขานะครับ อ่า แล้วนี่อะไร อ๋อ จะ เล่นชู้กับญาติตัวเอง ไม่เอาครับ ไม่เอา ไม่เอา เราผัวเดียวเมียเดียว เรามี ควีนเบต้า แล้วตอนนี้เขาก็หนีเราไม่พ้นแล้วครับ โดนเรียบร้อย เก้าร้อยแปดสิบ คนหายไปในพริบตานะฮะ เขาเสียทหารไปทั้งหมด สองร้อยเก้าสิบแปด คนนะครับ จาก เก้าร้อยแปดสิบ คนและเหลืออีก หกร้อยแปดสิบสาม คน ซึ่งวิ่งหนีไปแล้ว เรามีทหาร ห้าพันสามร้อยเก้าสิบสอง คนนะครับ เสียไปแค่ สามสิบแปด คนเท่านั้นเอง เหลืออีก ห้าพันสามร้อยห้าสิบห้า คน โอเค เข้ายึดแซปมี่เลยฮะ และ เรียบร้อยครับ ยึดแซปมี่ไปได้ไม่ยากนะฮะ ทีนี้เราไปตามเคลียร์กองทัพที่เหลือของเขาครับ เขาเดินไปนู่น เอ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนี่หว่าเรา ลืมไปนะครับ เขามีเมืองเดียวนะฮะ เดี๋ยวผมจะยื่นหนังสือให้เขายอมแพ้ครับ อย่างไม่มีเงื่อนไข เรียบร้อยแล้วก็ปลดเขาออกจากตำแหน่งนะฮะ แล้วก็ได้แซปมี่มาครอบครองในเอสโตเนียของเราเรียบร้อยแล้วครับ โอเค หลังจากนี้นะฮะ เป้าหมายต่อไปก็คือเจ้าเมืองเล็กเมืองเดียวนี่นะครับ ด้านล่างของเรานี่นะฮะ ซึ่งก็ไม่น่ายากเท่าไหร่ เพราะว่าเราใหญ่กว่าเขาเยอะนะครับในตอนนี้ เช่นเคยนะครับ ระหว่างรอเคลมเมืองนั้นนะครับ เราก็จะทำการเสริมความแกร่งของทหารของกองทัพเราไปก่อนนะครับ โอ้ยนะฮะ อ่ะ ว้ามาตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ผมจะตัดไว้ตรงนี้นะฮะ โอ้โคตรนานนะบอกตรงนะ ถ้าไม่ตัดนี่คลิปนี่แบบเป็นชั่วโมงแน่ๆนะฮะ แบบ ไม่ใช่เป็นชั่วโมงธรรมดาหลายชั่วโมงเลยนะที่ผมนั่งเล่นเนี่ยนะฮะ กว่าจะได้เคลมนะครับ ประมาณสามปีกว่าได้มั้ง ตอนนี้มัน December หนึ่งหนึ่งสี่แปดแล้วอะนะฮะ โอ้โห กว่าจะได้เคลมรอบนี้แม่งนานจริงๆนะฮะ เออ โอเค เดี๋ยวเรามาดูว่าเขามีอะไรบ้างนะฮะ ก็มีทหารหกร้อยกว่าคนกับเงินห้าสิบสี่ โอเค ไม่ได้มากมายอะไรครับ เด็กๆ งั้นเดี๋ยวเราไปลุยกันเลย โอเคประกาศสงครามนะฮะแล้วเราก็เอาทหารออกแค่บางส่วนก็พอครับไม่ต้องเอาออกมาทั้งหมดนะฮะเพราะว่า เอ่อของเขามัน มีพื้นที่แค่นั้นเองนะฮะถ้าเราเอาออกมาหมดมันก็เขาเรียกอะไรกินค่า maintenance เปล่าๆนะครับเอาแค่นี้พอนะ แค่นี้ก็เท่าไหร่แล้วเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนอ่ะเอาเท่านี้พอนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนเพราะเขามีไม่ถึงพันคน โอเคนะฮะแล้วเขาก็ยก แล้วตอนนี้เขาก็ยกทหารจำนวนหกร้อยกว่าคนที่น่าสงสารนั้นออกมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปจัดการตรงนั้นนะครับแล้วก็จะไปรุยเมืองเขาเลยครับ อ่าเคลื่อนมาด้านเหนือแล้วนะฮะ มาปิดล้อมบ้านเราทางเหนือนะฮะไม่เป็นไรเรากำลังรวมคนอยู่นะครับเหมือนเดิมนะครับปล่อยไปก่อน อันนี้ไม่เอาปล่อยไปนะฮะ รวมกำลังแล้วก็ รุยทีเดียวเลยครับ โอเคนะครับตอนนี้เราก็เสียไปแล้วหนึ่งเมืองนะครับแต่ไม่เป็นไรนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะตามไปตลบหลังเขานะฮะ ไม่น่าจะหนีเราทันนะเพราะเขาก็ทหารเกราะหนัก อ่าโอเคปะทะกันแล้วยังไงก็ต้องเราชนะครับจำนวนมากกว่าอยู่แล้ว โอเคตามนี้นะฮะคือเรามีทหารทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด คนนะครับของเขามีหกร้อยห้าสิบสี่ คน เราตายทั้งหมดหกร้อยแปดเอ้ยทุยเราตายทั้งหมดหกสิบแปดคนนะครับแล้วก็เหลืออีก หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คน ส่วนของเขานะครับมีหกร้อยห้าสิบสี่ คนตายหนึ่งร้อยเก้าสิบ คนเหลือสี่ร้อยหกสิบสี่ คนนะครับที่จะแตกทัพไป โอเคนะทีนี้ก็ ไปบุกบ้านเขาได้เลยครับไม่มีอะไรมาขวางกั้นระหว่างเราแล้วแล้วนะฮะ <laughs> นอร์เวย์นะครับนอร์เวย์พันธมิตรเราก็ มา มามาบุกยึดช่วยเราอะเอาง่ายๆก็คือ แหมเห็นศัตรูมีแค่นั้นก็เลยมานะ <laughs> ถ้าศัตรูเป็นแบบใหญ่เหมือนสวีเดนหรืออะไรงี้จะกล้ามาป่าวะ ไปนะ เรียบร้อยนะครับการปิดล้อมเมืองของเขาได้สำเร็จลงแล้วนะครับเราก็ชนะเขาแน่นอนแล้วเพราะเขามีเมืองเดียวนะครับทีนี้มาดูความเสียหายกันนะฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม คนไม่ตายเลยนะครับของเรานะฮะโอเคนะฮะ ยึดได้แบบไม่ตายเลยนะครับ แบบนี้ก็จบแล้วครับเดี๋ยวเรายื่นสัญญาสันติภาพให้เขาเลยนะฮะไม่มีเงื่อนไขแน่นอนนะครับ เท่ากับว่า อ่ะโอเคเรียบร้อยนะครับผมจบสงครามแล้ว ทีนี้ก็เท่ากับว่าเราเนี่ยได้ตีประเทศเล็กประเทศน้อยสำเร็จแล้วนะฮะแหมรังแกคนไม่มีทางสู้จริงๆแต่ก็นั่นแหละฮะประเทศใหญ่กว่าก็ต้องตีประเทศเล็กกว่าเป็นธรรมดานะฮะเอาล่ะทีนี้ ก็จะเหลือแต่ประเทศใหญ่ๆนะครับก็คือสวีเดนแล้วก็ นอร์เวย์นะฮะ ในตรงนี้ แล้วก็ถ้าเราตีสองประเทศนี้ได้สวีเดนนอร์เวย์ได้เราจะสามารถยึด ดินแดนนะครับตรงนี้เพื่อเป็น เพื่อสถาปนานะครับ Empire of Scandinavia ได้นะครับ แต่ว่าสวีเดนเนี่ยเรามีเคลมอยู่เพราะว่าเรามีเมียเป็น queen ของสวีเดนนะครับส่วนนอร์เวย์นะฮะนอร์เวย์ตอนนี้เรายังเป็นพันธมิตรกับเขาอยู่นะครับเดี๋ยวเราต้องค่อยๆแกะนะครับค่อยๆแกะความสัมพันธ์ออกมานะครับแล้วก็ เราก็จะต้องค่อยๆเพิ่มเคลมในนอร์เวย์ซึ่งเรื่องการแต่งงแต่งงานอะไรเนี่ยเราก็มีเคลมอยู่พอสมควรแล้วแต่ว่าเราไม่ได้แต่งงานกับผู้นำเขาไงเพราะผู้นำเขาเป็นผู้ชายนะ เออทีนี้เราก็จะเอาพวก chancellor นะครับไป ไปแกะเคลมของนอร์เวย์ทีละเมืองทีละเมืองทีละเมืองนะฮะ และระหว่างนั้นก็ส่งลูกสาวลูกชายเราไปแต่งงานกับบ้านเขาด้วยเพื่อดึงเคลมมานะฮะ ก็จะมีทั้งสองทางนะเคลมของทาง chancellor นะครับที่ค่อยๆแกะทีละเมืองกับเคลมของลูกสาวเรา ลูกสาวลูกชายเราที่ไปแต่งกับบ้านเขาแล้วมันจะได้เคลมมานะครับซึ่งการแต่งงานได้เคลมเยอะกว่าและเร็วกว่าการค่อยๆเอา chancellor ไปแกะนะฮะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาอ่ะจะยอมเอาคนที่มีเคลมของเขามายอมแต่งงานกับเราไหมนะฮะถ้าเขายอมก็จะเหมือนสวีเดนนะครับเราแต่งงานกับ queen สวีเดน queen เดนมาร์กเราก็ได้เคลมทั้งประเทศของเขานะฮะลูกชายของเราออกมาเนี่ยมีเคลมทั้งประเทศเขาตามแม่เลยนะฮะแล้วก็นอร์เวย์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  นอร์เวย์ก็แต่งกับ เอ่อเจ้าของบ้านเขาไม่ได้ครับแต่งกับ ruler แต่งกับเขาเรียกว่าอะไรแต่งกับ king ของเขาไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะว่า king ของเขามีเมียแล้วนะครับเราส่งลูกเราไปแต่งก็ เท่านั้นเองนะครับเพราะว่าลูกเราก็จะไปอยู่บ้านเขานะครับซึ่งการจะแต่งให้ king มาอยู่บ้านเราเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเขาไม่ยอมอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องค่อยๆแกะนะครับก็ไปแต่งกับญาติเขาญาติคนนู้นญาติคนนี้ญาติคนนี้มีเมืองอยู่สองสามเมืองก็จะได้เคลมสองสามเมืองอะไรอย่างนั้นนะฮะก็เอาเท่าที่ได้ครับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวก็เต็มประเทศเองนะฮะ พอเรามีเคลมของเขาจนพอใจแล้วนะฮะไม่ว่าจะเต็มประเทศหรือไม่เต็มนะครับแล้วแต่เราพอใจอะนะฮะเราก็จะสามารถโจมตีเขาได้นะครับแต่ว่าต้องยกเลิกพันธมิตรก่อนนะเพราะว่าตอนนี้เป็นพันธมิตรกับเขาด้วยการแต่งงานนะครับส่งลูกสาวลูกชายไปแต่งงานครอบครัวมันก็ดองกันมันก็เลยแบบติดสัญญาพันธมิตรโดยอัตโนมัติ แต่ว่า ถ้าเกิด อีกทางหนึ่งก็คือ เอ่ออันนี้นานหน่อยก็คือได้เคลมแล้วก็ได้ดินแดนโดยการสืบทอดมรดกแต่การสืบทอดมรดกเนี่ยเราก็ต้องคอยสู้สู้กันนะครับขึ้นอยู่กับว่ารูปแบบการส่งทอดมรดกของราชวงศ์ของเขากับของเราด้วยนะฮะแล้วก็ต้องวางแผนให้มรดกมันมาพอดีกับตัวทายาทของเรานะฮะ อ่า และอันนี้อะไรเนี่ย อ้าว Queen Queen เบียต้าตายนะครับ เมียของเรานั่นเองนะครับ ที่เป็นผู้ครอบครอง เอ่อสวีเดนและเดนมาร์กนะครับ Queen แห่งสวีเดนและเดนมาร์กตาย โอ้ย ดีเลยครับ เราจะได้กลืนประเทศแล้วนะ เราจะได้มรดกตกทอดแล้วครับ เมียตายแล้ว เย้